สวัสดีครับ เจี๊ยบ อุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับ หลวงพ่อเงินครับ วัดบางคลานครับ รุ่นสมัยหลวงพ่อเงินท่านสร้างนะครับ ก็พระเป็นร้อยปีเศษแล้วครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้จริยาในการชมและฟังเลยนะครับ ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์จอบเล็กนะครับ แข้งจะไม่ติดนะครับ ถ้าแข้งติดตรงนี้เขาจะติดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำทีละองค์ครับ องค์นี้เป็นพระแท้นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ หล่อโบราณครับ เบ้าประกบครับ ท่านชมและท่านฟังอย่างเข้าใจนะครับ ชม สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั้นมันใช่หรือไม่ ท่านจะลองพิจารณาด้วยสติและปัญญาของท่านเองด้วยนะครับ ผมให้ข้อควรสังเกตต่างๆครับ ด้วยความสุจริตใจครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ ฟังและชมครับ นี่ครับความคมชัดต่างๆนะครับ พระ100 ปีเสร็จนะครับ ครับ ตั้งแต่ 40 นะครับ 40 เริ่มต้นนะครับ 4 กว่าครับ 2440 กว่าครับ ถึง 50 60 ก็ท่านก็ยังสร้างอยู่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่เป็นจอบเล็กครับ จอบเล็กครับ หล่อโบราณครับ เบ้าประกบครับ ดูนะครับ ท่านชมนะครับ โลหะต่างๆ ท่านต้องดูนะครับ ของถอดพิมพ์มันก็มีเยอะนะครับ มีหลายฝีมือนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ความคมชัดอย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ ความเก่าต้องดูเป็นหลักเป็นเกณฑ์ด้วยนะครับ โลหะเก่าใหม่เนี่ยพอสังเกตได้นะครับ ท่านควรใช้สติและปัญญาของท่านเองด้วยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจ ฟังอย่างเข้าใจ เรียนรู้อย่างเข้าใจครับ เพราะพระนี่เป็นพระฝีมือเยอะนะครับ หลากหลายครับ ชมและฟังเข้าใจครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแข้ง ไม่ใช่แข้งติดนะครับ เป็นพิมพ์นิยมครับ มีสองพิมพ์ครับ แข้งติดกับไม่ติดครับ แต่แต่ละพิมพ์มันจะไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับ เป็นเบ้ารอเบ้าประกบนะครับ รอทีละองค์นะครับ รอเบ้าประกบนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจ ท่านต้องรู้โลหะให้ได้นะครับ ความขี้เบ้าต่างๆนี่ครับ ครับ ความขี้เบ้า ขี้เบ้านี่ครับ ติดครับ อยู่ในซอกครับ ลึกครับ ความคมชัดลึก ความคมชัดต่างๆ ท่านต้องดูนะครับ สมัยก่อนนี่เขาก็เก่งนะครับ คนโบราณเขาก็เก่งนะครับ เขาทำได้ขนาดนี้นะครับ ถือว่าฝีมือครับ แต่ปัจจุบันนี้มันเลียนแบบก็เลียนไม่ได้หรอกครับ เลียนไม่เหมือนครับ มันได้แค่ใกล้เคียงและพรางตาสำหรับบางคนที่ไม่ชำนาญเท่านั้น ท่านชมและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินครับ อย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ ครับท่านชมและฟังอย่างเข้าใจเลยครับ ดูไปด้วยกันผมจะหมุนให้ท่านดูทุกรอบเลยครับ ครับขี้เบ้าต่างๆท่านต้องดูนะครับ นี่ครับคราบในร่องต่างๆนะครับต้องธรรมชาติก็ต้องให้ด้วยนะครับ ดูและฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับรอบองค์พระนี่ครับ ท่านต้องดูและพิจารณาอย่างละเอียดนะครับถึงจะได้พระแท้ครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับ ความเก่าของโลหะท่านต้องดูเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ เขาหล่อโบราณนะครับบึกบึนนะครับดูแน่นหนาถาวรครับ ดูเข้าใจได้นะครับ ครับดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับผมจะหมุนรอบให้ท่านดูเลยครับพระผมชอบใกล้ๆกล้องครับ ไม่ได้ถือไกลๆและแอบพรางนะครับไม่ได้บังตานะครับ ไม่สร้างความสตอรี่ในทางที่ผิดครับ พูดอย่างสุจริตใจครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับ อย่างนี้นะครับเป็นเดิมๆนะเขาเรียกว่าเดิมๆนะครับ ท่านฟังอย่างเข้าใจนะครับ เรามาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับ ด้านหลังก็ครับหล่อโบราณครับ เส้นท้องปิงตัวนี้ก็มีความสำคัญนะครับบึกบึนครับ ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับโลหะเขาต้องดูอายุนะครับ ดูโลหะนะครับอย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ ไม่ใช่แท้ของผมองค์เดียวนี่นะครับ ไม่ใช่ว่าแค่องค์เดียวเท่านั้นนะไม่ใช่นะครับต้อง มันแท้ทั่วไปครับใครมีอย่างนี้ก็แท้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับ ดูท้องปิงตัวนี้ครับ ความเป็นธรรมชาติต่างๆท่านต้องดูนะครับหล่อโบราณครับ นี่ครับเขาจะมีการแต่งขอบเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายขอบข้างให้ท่านดูครับชมตรงนี้ไปก่อนครับ ดูแล้วอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับอย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ ชัดๆอย่างนี้นะครับผมถ่ายใกล้ๆกล้องให้ท่านดูนะครับ ถ่ายชัดนะครับนี่ครับ มาดูด้านล่างกันครับ นี่ครับ ด้านล่างนี่ครับ เป็นรอยเทนะครับตรงนี้ครับบริเวณเขาจะกว้างเล็กน้อยครับเป็นรอยเทครับพอเทรถเขาแต่งตะไบครับเขาก็แต่งครับ รอยเทครับตรงนี้ต้องมีรอยตะไบครับ เป็นชนวนครับ แต่เขาตะไบออกครับนี่ครับเขาแต่งรอบองค์พระแล้วครับบางองค์ก็ไม่แต่งรอบนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจท่านต้องดูนะครับด้านล่างเนี่ย ตรงนี้เขาจะ มีความอุ้มๆเล็กน้อยครับ ดูและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับรอยเทนี่ครับ ต้องมีรอยตะไบนะครับ ไม่รู้สมัยก่อนเขาใช้ตะไบอะไรไม่ทราบได้นะครับ แต่เขาต้องปาดออกนะครับปาดให้มันเสมอครับนี่ครับ ตัดไม้ต้องเหลือตอนะครับดูอย่างเข้าใจครับนี่ครับ รอยเทล้นครับต้องเป็นรอยตะไบทุกองค์ครับบริเวณนี้จะกว้างเล็กน้อยครับเนี่ยตรงบริเวณเทครับแล้วนี่ก็จะเป็นทั่วไปครับ ดูให้ชมอย่างเข้าใจครับมาชมด้านข้างกันครับ เขาเทแล้วมันมีรอยล้นครับนี่ครับเป็นตะเข็บรอยล้นครับนี่ครับตะเข็บเบ้าประกบครับ มีครับเขาก็ตะไบออกนะครับเห็นไหมครับ รอยตะเข็บครับมันไม่เรียบร้อยเขาก็ต้องตะไบครับ ตะไบเพื่อให้พระสวยงามครับ แล้วดูน่าใช้น่ารัก น่าสะสมครับดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับ ชนวนนี่เขาเรียกว่าขอบ เบ้าประกบครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับดูนะครับ เขาแต่งตะไบเล็กน้อยครับแต่งเพื่อให้พระสวยงามครับ แล้วรอยตะไบท่านลองดูนะครับแต่งใหม่ตอนเก่าครับ เพราะพระนี่เขาหล่อแล้วก็แต่งเลยครับหล่อเสร็จเขาก็แต่งเลยครับมันจึงกลมกลืนกันครับเป็นธรรมชาติที่กลมกลืนกันครับนี่ครับรอยตะเข็บครับ ผมจะถ่ายรอบๆองค์พระให้ท่านดูนะครับตะเข็บครับ นี่ครับ ข้างบนครับ เป็นตะเข็บครับเขาก็เนื้อเขาเป็นตะปุ่มตะปามนะครับ มันไม่เรียบร้อยก็แต่งให้มันเรียบร้อยครับดูครับนี่ครับต้องมีครับชนวนครับนี่ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ เขาต้องแต่งออกนะครับ เป็นรอยตะเบ้าประกบครับ ครับเป็นเบ้าประกบครับสมัยก่อนเขาเก่งนะครับเขาทำประกบได้อย่างนี้แล้วก็แต่งครับ พอเขาหล่อเสร็จมันไม่สวยงามมันตรงนั้นโผล่ตรงนี้มันก็ไม่สวยงามครับไม่เป็นระเบียบครับเขาเลยแต่งเลยครับ แต่งครับเกาออกครับ แต่ไม่ทราบได้นะครับว่าสมัยก่อนนี่เขามีใบตะไบหรือไม่เราไม่ทราบได้นะครับเพราะเรายังไม่เกิดครับ2440 กว่าถึง60นี่ มันก็ไม่ธรรมดานะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ นี่ครับต้องมีตะเข็บข้างนะครับรอนี่ครับท้องปิงตัวนี้สำคัญนะครับ แล้วคาบขี้เบ้าต่างๆท่านต้องดูนะครับ รอยตะไบเขาต้องกลมกลืนกันนะครับเพราะเขา ทำเสร็จแต่งเลยครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับผมจะถ่ายรอบไหมครับดูครับ นี่ครับตรงนี้เป็นรอยชนวนเทนะครับต้องมีรอยชนวนครับ มันจะเป็นบานท้ายหน่อยครับ นี่ครับ พอรูเทมันต้องใหญ่ธรรมดาครับธรรมชาติของการเทครับ ต้องใหญ่แล้วเทได้เร็วครับเทได้เร็วครับถ้ามัวแต่เทช้าๆมันไปยังไม่ถึงมันเย็นก่อนมันก็ติดขัดแล้วครับดูและฟังอย่างเข้าใจครับเป็นเบ้าประกบนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับตรงนี้สำคัญนะครับ ชนวนนี่ครับ ชนวนนี่เขาเรียกชนวนเดือยครับ เขามีการแต่งครับทุกองค์ครับ แต่ขอบข้างก็ไม่แน่ครับองค์ไหนเป็นเรียบๆเขาก็ไม่แต่งครับ การแต่งท่านก็ต้องชมอย่างเข้าใจ ว่าโลหะมันจะต้องเป็นสีเดียวกันครับ พอทำเสร็จแต่งเลยครับ มันสีใกล้เคียงกันครับดูอย่างเข้าใจและฟังเข้าใจครับมาชมด้านหน้าต่อนะครับ ครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์แข้งไม่ติดนะครับมันมีแข้งติดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำไปทีละองค์ครับให้ท่านดูให้ท่านชมครับอย่างนี้ของใครก็ใช่นะครับ อายุของโลหะนี่ครับ มัน100 ปีกว่าครับ100 กว่าปีครับ100 ปีเศษครับ ต้องชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ วันนี้แสงดีนะครับถ่ายทำได้ชัดนะครับ เขาเรียกจอบเล็กครับ มันมีทั้งเนื้อเงินเนื้อทองเหลืองนะครับไอ้มีนี่ทองผสมนะครับ ครับ ชมอย่างเข้าใจครับมันมีเนื้อทองดอกบัวด้วยนะครับ ชมได้ฟังอย่างเข้าใจครับ ผมจะถ่ายทำไปเรื่อยครับช่วงนี้ผมจะถ่ายพวกโลหะ เป็นเนื้อทองผสมก่อนนะครับทองเหลืองผสมครับ ครับดูอย่างเข้าใจครับนี่ครับ เส้นริ้วรอยต่างๆท่านต้องดูนะครับธรรมชาติของการหล่อโบราณเนี่ย ต้องดูให้ออกนะครับ ไม่ใช่ไปก๊อปปี้มาแล้วมา ทำนะครับมันจะไม่เป็นระเบียบอย่างนี้นะครับ ทำยังไม่เห็นฝีมือดีๆครับฝีมือเฉียบๆที่จับไม่ได้นะครับจับยากๆครับไม่มีครับ ผมจึงไม่ได้เอามานำไปเสนอคู่ครับ มันก็ยังมีนะครับก็พึงระวังครับมันมีหลายฝีมือครับ ครับเราก็ไม่สามารถจะลงทุนได้ทั้งหมดหรอกครับ ไปเช่าซื้อมาแล้วก็มาทำถ่ายทำให้ ท่านหมดท่านต้องฟังอย่างเข้าใจนะครับดูอย่างเข้าใจครับ นี่คือ จอบเล็กครับพิมพ์นิยมนะครับ มีแข้งติดกับไม่ติดนะครับมี2พิมพ์นะครับ แต่บล็อกของแต่ละองค์ถ้ามันไม่มีเหมือนกันทุกองค์นะครับ จะไม่ลักษณะ 100% นะครับถ้า 100% ท่านคิดได้เลยว่า เป็นของโรงงานหรือไม่หรือเป็นของเลียนแบบอย่างเดียวประกบอย่างเดียวหรือไม่ ต้องดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ พระนี่แต่ละองค์เขาหล่อทีละองค์นะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับดูด้านหลังต่อนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติต้องดูให้ออกนะครับความเก่าของโลหะนี่สำคัญนะครับ มันมีความสำคัญมากครับ การแต่งตะไบก็มีบ้างครับ มันไม่เป็นระเบียบเขาก็แต่งนะครับ ดูครับเป็นเหมือนตามุ้งเลยครับ ดูดิครับดูดีๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับท่านอย่าทิ้งนะครับท้องปิงเนี่ย ต้องชัดนะครับขี้เบ้าเนี่ยครับความเก่าของโลหะเนี่ย ต้องดูให้ออกนะครับถึงจะได้พระแท้ครับ ชมให้อย่างฟังอย่างเข้าใจครับ ครับชมด้านหน้าต่อครับ คลิปนี้ผมจะทำประมาณ10 กว่านาทีครับ 12-13 นาทีไม่น่าเกินนะครับนี่ครับ ดูครับเดิมๆนะครับองค์นี้ครับ ท่านผู้ใดอยากสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ อยู่ในร้านบารมีอาจารย์โลครับ ครับ ดูดีครับ ดูอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับใช่ไหมครับ คมชัดไหมครับถ้าสวยคมชัดใช่กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้ กดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลง ยังมีอีกเยอะครับ จะถ่ายทำให้ดูไปเรื่อยๆครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับใช่ไหมครับชัดไหมครับสวยชัดชัดใช่กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ